สวัสดีครับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลายวันนี้ลุงวันกลับมาจาก ขายของที่ตลาด วันนี้ฝนตกกระหน่ำมาโอ้โหแบบออกจากบ้านฝนไม่ตกนะพอไปถึงตลาดกลางเต็นท์ได้กลาง ที่คลุมได้อะไรเงี้ยฝนตกลงมาไม่มีคนเลยนะวันนี้เป็นวันแรกอย่างที่ลุงวันเคยบอกกันแหละวันนี้ลุงวันขาดทุนแต่ก็ไม่เป็นไรก็อย่างที่ลุงวันบอกนะสู้ๆนะก็อยากให้น้องๆให้กำลังใจพวกคนขายของด้วยบางคนเขาตกที่นั่งลำบากถ้าเขาฝนตกกระหน่ำหลายๆวันบางทีไม่มีลูกค้านี่เขาก็ขาดทุนนะก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ลุงวันก็ยังอาจจะโชคดีตรงที่ว่า เราเราไม่ได้อะไรมากมายเราไม่ได้ลงทุนมากแล้วก็ ขาดทุนก็ขาดทุนน้อยกำไรก็กำไรไม่มากอะไรโอ้ช่วงนี้ลุงวันฟังข่าวแล้วตอนแรกๆก็มีบ้างรู้สึกตังหิดตังหิดแหมมัน อะไรของมันแต่พอท้ายที่สุดเราก็ต้องทำใจเพราะเราอายุขนาดนี้แล้วนะสมัยเด็กๆเนี่ยลุงวันเรียนจิตวิทยานะคำว่าบรรลุนิติภาวะบรรลุวุฒิภาวะไอ้นิติภาวะเราไม่ว่ากันเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าก็คือถึงเกณฑ์อายุที่ทางการกำหนดสมัยก่อนก็อาจจะเป็นเอ่อยี่สิบปัจจุบันนี้ก็เป็นสิบแปด สิบห้าอะไรก็ว่าไปในบรรลุ นิติภาวะก็คือบางทีอายุสิบแปดก็สามารถจะเป็นผู้ใหญ่ได้อะไรเงี้ยแต่เป็นผู้ใหญ่ทางร่างกายนะแต่ทางอารมณ์ และทางพฤติกรรมบางคนเนี่ยบรรลุวุฒิภาวะนะบางคนก็ไม่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะบางคนอายุ สามสิบ ห้าสิบแล้วก็ไม่มีวุฒิภาวะซึ่งเขาว่ากันนะภาษาอังกฤษเขาเรียก maturity ก็ถามว่าโอ้โหเด็กคนนี้เออ mature นะก็คือเด็กคนนี้โอ้โหเป็นผู้ใหญ่นะการบรรลุวุฒิภาวะเนี่ยก็คือเหมือนกับการควบคุมอารมณ์การแสดงออกทางพฤติกรรมต่างๆการเข้าสังคมการใช้กริยาวาจามารยาทรู้จักข่มจิตข่มใจอันนี้เขาเรียกคนพวกนี้บรรลุวุฒิภาวะลุงวันเคยเห็นเด็กอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะแต่เขาไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ก็คือบรรลุวุฒิภาวะพูดจานี่เป็นหลักเป็นเกณฑ์พูดจาแบบ มีเหตุมีผล นะไม่ใช้อารมณ์เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้จะมีผู้คนถ้าใครตำหนิติเตียนจะออกมาตอบโต้นะออกบางทีก็ออกโต้ตอบโต้ไม่ได้มีเหตุมีผลไม่รู้เรื่องรู้ราวตอบโต้ด้วยอารมณ์ก็มีคือไม่ได้ไม่ได้มีวุฒิภาวะเขาเรียกบรรลุวุฒิภาวะก็คือว่าเหมือนกับสามารถใช้สติข่มตัวเองสามารถจะใช้แสดงกริยาวาจาออกมาทางภายนอกออกมาทาง appearance อะไรเงี้ยนี่นี่ถ้าเป็นศัพท์ทางจิตวิทยานะหนูว่าก็พูดกันไปสมัยวัยเด็กอะไรว่างั้น แล้วก็นับวันเนี่ยคนเราเนี่ยอายุมากขึ้นจะบรรลุบรรลุวุฒิภาวะเนี่ยน้อยลงก็คือสังเกตได้แม้กระทั่งคนที่ทำงานระดับสูงๆเรียนร่ำเรียนสูงๆนะ บางคนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแต่ไม่มีวุฒิภาวะ ก็คือควบคุมสติไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ควบคุมการพูดการจาไม่ได้บางทีก็ยังฟังเขาไม่จบเลยก็เถียงอะไรเงี้ยก็เหมือนแค่ต้องการเอาชนะคนแบบเนี้ยเขาเรียกไม่มีวุฒิภาวะก็คือถ้าเป็นภาษาไทยพูดง่ายๆภาษาบ้านๆน่ะ ยังไม่เป็นผู้ใหญ่โตแต่ตัวแต่ว่าทางอารมณ์นี่ไม่โตก็คือไม่สามารถจะความต้องการความรู้สึกทางอารมณ์เนี่ยไม่เจริญเติบโตไม่มีสติก็คือบังคับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็เป็นลักษณะนั้นการที่จะบรรลุวุฒิภาวะนี่มันต้องรู้กฎเกณฑ์สังคมด้วยนะ กฎเกณฑ์สังคมก็คืออย่างเช่นสังคมเนี้ยเขาไม่ชอบการด่าทอหรือสังคมนี้ไม่ชอบเอาเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นอะไรเงี้ยก็เพราะงั้นเราไปอยู่สังคมนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามสังคมนั้นบางสังคมมีกฎเกณฑ์จนกระทั่งเป็นจารีตต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีนะย้อนกลับมาถึงที่ลุงวันพูดให้ฟังว่า บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ แม้กระทั่งไม่รู้และไม่รู้ คุณค่าความดีงามของสังคมไทยไม่รู้ คุณค่าขนบประเพณีของไทยก็มีนะ อย่างที่ลุงวันเคยเล่าเรื่องให้ฟังว่าเมื่อสองสามวันก่อนมีรัฐมนตรีผู้หญิง นะไปงานโรงเรียนเขาว่าเงี้ย ไปงานเกี่ยวกับการศึกษานุ่งกางเกงยีนขาดขาดไป คือการแต่งตัวเนี่ยจริงอยู่ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดกฎเกณฑ์สังคมแต่คุณต้องรู้ว่า กาลเทศะกาลเทศะก็คือเอ่อเรียกง่ายๆกับ time and place ก็คือเหมือนกับ คุณรู้ด้วยว่าเวลาไหนคุณควรจะปฏิบัติตัวยังไง คุณควรจะแต่งเนื้อแต่งตัวยังไงคุณควรจะพูดยังไงถ้าคุณควบคุมเหล่านั้นได้คุณก็สามารถบรรลุวุฒิภาวะได้นะอย่างเช่นอ่ะสถานที่เขามีงานศพกันประจำหมู่บ้าน โดยปกติภาคเหนือเนี่ยเขาเรียกว่างานสีดำก็คือทุกคนส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดดำใส่เสื้อผ้าสีคล้ำสีดำเนี่ยไปงานศพ เขาก็เรียกงานสีดำคุณบอกว่าคุณจะแต่งยังไงก็ได้ไม่มีใครบังคับคุณจะใส่สีแดงสีฟ้าสีเหลืองก็ได้แต่ว่าคุณต้องรู้ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะกับสถานที่นั้นๆกับโอกาสนั้นๆเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยคือยิ่งมีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยิ่งเป็นรัฐมนตรี ก็ต้องควรทำแบบอย่าง จะมาบอกว่าโอ้งานปลายเวทใช่คุณจะไปงานกินเลี้ยงคุณจะแก้ผ้านุ่งบิกินี่ไปไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอกแต่ว่านี่เป็นงานที่เขาโศกเศร้าคุณเข้าไปงานศพ คุณก็ต้องเคารพสถานที่เคารพผู้ตายเคารพญาติผู้ตายคุณก็ต้องใส่สีดำอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเวลามีโอกาสสถานที่คุณต้องเคารพด้วยถ้าคุณเคารพได้ก็แสดงว่าคุณเริ่มแมชชัวร์และเริ่มมีวุฒิภาวะ อะไรอย่างเงี้ยลุงวันไม่ได้ตำหนินะแต่ลุงวันก็ต้องขอพูดแหละเพราะบางทีนี่ไม่ใช่ว่าลุงวันแก่แล้วลุงวันจะเอ่อใช้แบบเดิมๆอะไรไม่ใช่ แต่บางทีเนี่ยเรายังอยู่ในสังคมไทยสังคมไทยเนี่ยจะแตกต่างจากสังคมอื่น ของเราสังคมไทยเนี่ยยังไงลุงวันก็ เคยไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศ ลุงวันได้เห็นความดีงามของเขาได้เห็นความไม่ดีของเขาไอ้ไม่ใช่ไม่ดีได้เห็นความที่แตกต่างซึ่งเราไม่ต้องการเอามาตัวอย่าง อย่างเช่นอาลุงวันไปงานกาล่า อ่าสมมุติว่างานลุงวันใกล้จบแล้วนี่เขามีงานกาล่าปีนึงเขามีครั้งแล้วนะนักศึกษานักเรียนเนี่ยฝรั่งออสเตรเลียนส่วนใหญ่ถ้าไปงานพิธีแบบนั้นเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำ นะถ้าเป็นสูทสูทสูทก็เป็นสูทสีดำ รองเท้าดำอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆผู้หญิงก็จะเป็น เอ่อเป็นเดรสสีดำหรือเป็นกาวหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ก็สีดำแต่ผู้หญิงนี่ก็จะจะจะเพิ่มมาอีกสีนึงก็คือสีแดง นะเพราะงั้นใครไปใส่ไปงานสีแดง gala dinner อะไรเงี้ยโอ้ยคนมองเพราะว่าดูฮอตดู ดูดีแต่ก็ก็ใส่ได้ก็ก็ใส่สองสีแต่ส่วนใหญ่นะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลุงวันจะเห็นเขาใส่สีดำนะลุงวันก็ไปยืมสูทเพื่อนมานั่นแหละทั้งกางเกงทั้งเสื้อก็ใส่กาล่าสีดำผูกไทโอ้ย เท่ถ้าไม่มีอะไร <laughs> คือเราไปงานเขาเราเราก็ต้องแต่งตัวตามเขานั่นแหละลุงวันบอกเฮ้ยกูจะนุ่งเอ่อ beachwear ไปจะนุ่งใส่รองเท้าแต่ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดใส่เสื้อกล้ามถามว่าได้ไหมก็ได้แต่มีคน คนก็อาจจะมองมึงบ้าเปล่าวะอะไร <laughs> ก็เป็นลักษณะนั้น นะมันถ้าถ้าเราควบคุมอารมณ์รู้รู้จักสถานที่รู้จักกาลเทศะได้นี่ เราก็เหมือนกับบรรลุวุฒิภาวะนะหลายคนนะบางทีลุงวันเห็นสอสอเห็นอะไรเงี้ยโอ้เห็นแล้ว ก็ตังงิดตังงิดอรำคาญลูกตาก็คือไม่รู้เวล่ำเวลาถ้าเป็นภาษาโบราณนะไม่รู้เวล่ำเวลาไม่รู้สถานที่เขาทำอะไรนี่ไปงานและตัวเองเป็นรัฐมนตรีใส่กางเกงยีนขาดไปเนี่ยคนถ้าคนธรรมดาที่มีสติสัมปชัญญะครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีใครเขาทำหรอก จะมาบอกว่าเป็นแฟชั่นลุงวันว่าบ้าอันนี้ก็ลุงวันก็เลยมาเล่าให้ฟังเนี่ย ไม่ได้เล่าเพราะคับข้องใจนะรับเล่าเพราะว่าลุงวันเคยผ่านในพวกนี้มาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบอกอย่าเลยอย่าพิเรน อย่าทำเป็นคนพิเรนอย่าอย่าไปทำเลยใช่ไหมก็บางทีเนี่ยเราอยู่ในสังคมไม่ได้หมายความว่าตามเขาทุกเรื่องไม่ใช่หรอกนะแต่บางทีเนี่ย ทุกสังคมเนี่ยมีกฎมีเกณฑ์ ถึงกฎมีเกณฑ์ไม่ได้มีบทลงโทษก็ตามแต่แต่ว่าก็อาจจะถูกตำหนิตีเตียนด้วยสายตาถูกตำหนิด้วยวาจาถูกตำหนิด้วยการลงโทษทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะเล่าขานกันอะไรเงี้ยก็ ลุงวันกำลังจะบอกว่ายิ่งคนเฒ่าคนแก่เราเนี่ยบอกว่าโอ้โหกูแต่งพิธีมาเยอะแล้วกูขอทำอะไรทำตามใจตัวเองได้ เนี่ยเราเดินตามถนนเราแก้ผ้าเดินทงๆก็ได้แต่เผอิญมันผิดกฎหมาย ก็ต้องใช้พิจารณาด้วยถ้าถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เขาบรรลุวุฒิภาวะแล้วเขาก็ไม่ทำ บางครั้งบางคราวเนี่ยคุณต้องอยู่รู้ด้วยว่าคุณอยู่ในหน้าที่อะไรเพราะคุณสวมบทบาทแล้ว คุณเล่นบทแล้วนะ role play ใช่ไหมคุณเล่นบทแล้วคุณก็ต้องเล่นตามบทไม่ใช่ว่าเออมันเป็นแฟชั่นจะทำยังไงก็ได้ เลยยิ่งโดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ยมันเป็น role model นะ role model ก็คือ ก็คือเหมือนกับเป็นบทบาทที่คนอื่นจับจ้องมองอยู่และอาจจะเอาตามอะไรเงี้ย ลุงวันกำลังจะบอกว่าอืมก็ขอสาธุเด้ออย่าให้ทุกคนเฒ่าคนแก่หรือน้องๆนุ่งๆที่เป็นแฟนคลับลุงวันอย่าไปทำอย่างนั้นเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่าสู่เรื่องเบาๆแต่ว่าหนักหัวอะไรเงี้ยก็ลุงวันก็มาเล่ากัน ให้ให้หายข้องจิตข้องใจนั่นเอามาบ่นเฉยๆนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนขอให้มีความสุขความเจริญนะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บในคิดสิ่งใดสมความปรารถนาช่วงนี้ระวังสุขภาพเดี๋ยวฝนตกบางคนอาจจะเป็นมงเป็นหวัดอะไรเงี้ยก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทำกิจการกิจการใดก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ